โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเล่นกับ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับผม เป็น full team นะฮะ เป็น full team โอเค คืนนี้ก็มีบอลถ้วยนะครับผม มีบอลถ้วยนะ คาราบาวคัพนะครับผม ระหว่างเชลซีกับสเปอร์นะฮะ เชลซีกับสเปอร์ก็เชลซีเป็นเป็นต่ออยู่แล้วนะครับผม เชลซีเป็นต่ออยู่แล้วนะฮะ ผมจะเล่น full team สเปอร์แล้วกันนะ เอ่อเชลซีก็จะเป็นของ เอฟ ซี ไปนะครับผม โอเค โอเค ไปจับคู่แป๊บนึงนะครับผม จับคู่แป๊บนึงนะเป็นการจำลองแมตช์นะแมตช์จริงจะเป็น คืนนี้นะครับผม คืนนี้ตีสองสี่สิบห้าระหว่างเชลซีกับสเปอร์นะฮะ รอบรองชนะเลิศแล้วนะฮะ รอบรองชนะเลิศ แล้วก็วันศุกร์มีคู่อาร์เซนอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับผม วันศุกร์คือวันศุกร์คือวันพฤหัสนี่แหละนะโอเคนะฮะ มา มา เป็นนัดแรกนะครับผมนะฮะเป็นนัดแรก รอบรองนัดแรกสเปอร์กับเชลซีนะฮะแมตช์นี้ เป็นยังไงมาเรียบร้อยจับคู่เรียบร้อยโอ้โหทีมนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะกองหลังขาดเอาเอ็นเอ็นดัมเบเล่มายืนหลัง นะฮะเอ็นดัมเบเล่ยืนหลัง ก็ประมาณนี้มีตำนานมาด้วยนะฟันฟ้ากับโรบี้คีนตำนานสเปอร์นะครับผม นะฮะมีลามิล่าแฮร์รี่เคนนะครับผมทีเด็ดแฮร์รี่เคน ฝั่งนี้ก็สูสีนะครับผมทีมค่อนข้างสูสีมี beast player มี feature ปะปนกันไปนะฮะโอเค ไปพร้อมลุยนะครับผม สำหรับ full team เชลซี vs full team สเปอร์นะฮะบอลคาราบาวครับนะไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะฮะโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย นะฮะหมุนหมุนไป ช่วงนี้ก็เกมมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมแจกของเรื่อยๆนะ นะก็ยังรอ PES ยี่สิบสองเหมือนเดิม
Well, good evening to you and uh, welcome on this
นะครับผม ใน Steam เนี่ยซื้อ ที่ซื้อไปมันเขาคืนเงินมาหมดเลย
most perfect evening for a game of football.
นะ นะ ใน Steam ที่ซื้อ PES ยี่สิบสองไปอ่ะใน
Conditions
พี ซี อ่ะ
absolutely splendid,
คืนเงินไม่หมดเลยที่ซื้อแพ็คไอสี่ร้อยกว่าบาท
and
ไป
folk of this town have come out in their droves for this match.
คืนเงินหมดแล้ว ก็งงเงินมาจากไหนใน Steam สี่ร้อยกว่าบาท
Why wouldn't they?
นะจริงๆไปอ่านดูคนไม่เขาคืนมา
It is ideal circumstance for what could be an ideal day.
ทุกคนน่าน่าน่าจะได้ทุกคนเพราะว่า เกมมัน ไม่ได้ดีที่แบบ
Everybody has been attracted to it.
ขนาดนั้นอะเอาเคนหลุดมาอย่าง
It has
งี้
been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches
เหมือนจะคุยเรื่อง Steam เกือบได้เหมือนกันนะผม สเปอร์ฮะมา เขาเกมจริงๆจังๆเมสัน เมาส์ฮะ
uh, carrying thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a
มาที่ ลูกากู ลูกากูก็มี ข่าวเหมือนกันนะ ว่าไม่อยากอยู่เชลซีแล้วนะครับผมอยากกลับอินเตอร์ฮะ
terrific, a crackling atmosphere. The match, I think, will
ซีเยส ซีโอ้ยมุมนี้เสาเคลียร์ไปก่อนนะครับผมโอ้โห ไปดีครับเอ็นดับเบเล่แม่ขึ้นสูงเชียว นะครับผมเราไปคีนะ ผม
Now it's Robbie Keane.
ไทยไป ฝั่งโน้น
Azpilicueta positions himself well and cuts it out.
ไม่ ได้ เอ็นดับเบเล่ มึงจับยืนหลังไม่ใช่เหรอ
Ziyech.
ขึ้นมาสูงแท้
Now it's Lukaku.
นะลูกากูครับผม มา
Hudson-Odoi.
ลูกากูอีกครั้งเข้าซ้ายยิงโอ้โหโคตรคม นะมุมนี้ไม่คิดว่าจะเข้าด้วยซ้ำนะ
First blood drawn.
อื้อหื อ ดูนะ
Well, looking back at that, that's how you play on the counter.
ปึ๊บ ปัง โอ้ โหคมกริบนะครับผม
Quick and decisive and ruthless on the finish.
คมกริบบอก เลยคมกริบ
I thought it was a stunning, stunning delivery.
ลูกากู ยิงไปหนึ่งนะครับผมก็ไม่น่าแปลกครับผม มา
Well, that has certainly made things interesting.
ฟาเดอร์ฟาส ฮะ ขึ้นอย่างเดียว แทงอย่างเดียวนะครับผม
Rudiger does well there, alert.
นะ ยังไม่ได้ครับผม มันไม่สันเมาฮะ ชีเวล ขึ้นหน้าอีกแล้ว
Chilwell.
ขึ้นหน้าอีกแล้ว นะฮะ
Hudson-Odoi. Lukaku.
ลูกากูเข้าซ้ายไหมซอนได้บอล ฝาก เอาไปคืน ไปครับผมเรกิลอนอู้จับบอลไม่ดีบอลมันช้าไปแล้วฮะ
Reguilon. Now it's Kane.
แล้วก็เสียบอลง่ายให้ที่เคน นะฮะ ได้ไหมโอเค
Brushed off the ball there.
โอ้ยโดนดักได้หมด
And it's Robbie Keane.
ฝากแฮร์รี่เคน
And here's Kane.
ไปที่เรกิลอน เรกิลอน
Reguilon.
แทงมาให้แฮร์รี่เคน
Kane.
ปาดมายิงโอ้โหเรียบร้อยร็อบบี้คีนนะฮะมา
Taken with style.
เริ่มสูสีเริ่มสูสี นะครับผมมี
Well, it's going to liven things up a bit.
ยิงบ้างนะฮะ
That next goal now is absolutely crucial.
โอเค แต่ก็กว่าจะยิงได้ก็ยากเหมือนกันนะสเปอร์เนี่ย
Jim, your thoughts?
นะโอเค
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ลูกากูฮะ ซีเยสฮาเวตอ ยู่ ตรงนี้ แทงไหม
They knew,
ซีเยสจะ เอามายิงเองหรือเปล่า
and yet they didn't leave. They paid the price and deserved to.
นะเอ็งกลูกองเต้ครับ ผม สันเมาฮะ เมา ฮัสซันอุดอย
And that has added a whole new...
โอ้ยลูกูอีก แล้ว
And the shot!
ยิงโอ้ยไม่เข้า เคลียร์ก่อนดีครับผมโอ้โหปาฏิหาริย์นะไม่โดนยิงลูกนี้
Now it's Kane. Now it's Robbie Keane.
ปาฏิหาริย์ ยกมาไม่ได้เปรียบลูกนี้
Looks to clip it forward.
ไม่ได้เปรียบ เอาไปเสียบอลอย่างนี้ก็เสร็จร็อบบี้คีน
It could be in here.
ยิงได้ไหมโอ้โหติดเซฟอีกนะฮะโอ้โห
And the shot! And he's there to make a great save.
เตียโก้ซิลวาไป เสียเหลี่ยมให้ร็อบบี้ คีนนะครับผม
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
เกือบนะ ฮะ บอกเลยว่า เกือบโดนโอ้ยไม่รอดขาลอดขาแต่ออกไปแล้วนะฮะแหมเริ่มเดือดว่ะเกมเริ่มมันนะครับผมมา ลูกเปิดมุมฮะ แฮร์รี่เคนจะเปิดเหรอมันใช่ไหมเนี่ย ไม่เคนเปิดเออ เดี๋ยวนะหาเท้าขวาก่อน ไม่มีใครเปิดได้เลยวะ นะฟาเดอร์ฟ้าแล้วกัน ฟาเดอร์ฟ้าเปิดแล้วกัน นะ เปิดมาอย่างนี้มุมนี้ โค้งๆไป โค้งโค้งไม่ถึงไข่เลยนะ ครับผม
Tries to get it clear.
แล้วก็เอาไปคืนนะ ฟาเดอร์ฟ้าขึ้นหน้ามาไม่ได้อีกนะฮะจะโดนสวนกลับแล้วครับผมสันอุดอยมาที่ลูกากู ฮะ
Defending, albeit from an unexpected source.
อ่าขอบคุณนะครับผม
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
โอ้ย ส่งไม่ดีโอเคปั๊มไปปั๊มมา ได้ไหม มาที่ซีเยนะ
I, I think, you know, any good team really, your striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
ลูกา กูเหมือนเดิมโอ้โหขึ้นมาเป็นแถวเช ลซี น่ากลัว จัดโอ้ยดัมเบ เล่ กองหลังจำเป็นซีเยสปั่นเรียบร้อย
Hits one!
ไม่พลาดนะครับผมแหมกองหลัง จำเป็นไม่น่าไหว
Really well taken goal.
เหมือนจะดักมันได้แต่โอเป็นเสียนะมันเป็นกองกลางไง
Get themselves in front!
ซีเยสปั่นสวยเลยลูกนี้นะฮะโอเค
Really outwitted one-on-one.
มาสองหนึ่งนะ ครับผมเกม
Once more, he gets the better of the keeper.
เริ่มเดือด ยิงกันเริ่มเยอะ
Well, was there ever any doubt?
มาฮะ
It made it look like he's done it over and over and over again, and he has.
อ่าแฮร์ รี่เคนเฮร์รี่คีน ไปฝั่งโน้น เรกิลอน เรกิลอน เรกิลอนตรงกลางมี ปาดกลับมาโอ้โหถ้าถึงจะเสร็จแน่นะ
So we have a run through. Now, how will things develop from here?
ผมติดแมนดี้ฮะ เริ่มยากแล้วครับผม เริ่มยากแล้วฮะโอเคได้ทุ่มของฝั่งเชลซีนะครับผมในก่อนจบเกมครึ่งแรกนะสองหนึ่งนะครับผม มีซีเยกับ ลูกากูยิงกันไปสำหรับเชลซีแล้วก็มีโรบี้คีนยิงไปสำหรับสเปอร์นะฮะ เตียโก้ครับผม
Thiago Silva.
มาที่ชิเวลฮะ มาฮัสซันโอดอย
Hudson-Odoi.
ตรงกลางอีกแล้วลูกากูคนเดิมยิงไหมยิงดิโอ้โหติดปลายมือยาริสมาเคลียร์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 โอเคครับผม
It's Lukaku! That's it for the first half.
ยัง รอดฮะ
The welcomes ending.
ยังรอด จบเกมครึ่งแรก สองหนึ่งสำหรับเชล ซี
Really good half of football,
กับสเปอร์นะครับผม
three goals and
สูสี
seven.
นะ สูสีนะในสูสี
It's kind of a hard one to call,
โอเคก็มีโอกาสยิงทั้งสองฝ่าย นะฮะ
From what we've seen
มีโอกาสยิง กันทั้งคู่
so far, both sides have provided ample evidence that
ความคมก็น่าจะเป็นฝั่งเชลซีที่คมกว่าอยู่แล้ว
they
นะครับผม
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
นะฮะ สเปอร์ก็เน้นต่อ บอล เน้นต่อบอลเน้น เน้นเล่นจังหวะได้เปรียบ
that the next one
นะฮะ
will be pretty crucial.
ไป
So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
อูลาเมล่าได้บอล ครั้งแรก เพิ่ง เจอนะครับผมลาเมล่า
Well, it remains very delicately poised, and based on the, the promise we've seen through the first forty-five minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
มา ชิเวลครับผม ปากสันอุดอยเ ข้ากลางติด มาที่ เคนลาเม ล่า ไป โรบี้คีน
It certainly would be in keeping.
ฝากอีกที ยังไง ฝั่งนี้มีคนฟาเดอร์ ฟาดไม่ถึง
Already up and running for the second half.
ไง
Well, I'm sure the managers talk the talk.
เชลซีสวน กลับสวนกลับ
Now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk.
โอดอย อ่ะส่งกลับมา อย่างนี้ดีไหม ดีไหมเมสันเมาส์ยังได้อยู่ฮะ ชิเวล มาที่ฮัสซันโอดอย โอดอยเข้ากลางลูกากูถึงตลอดนะครับผมยิงอีกทีเรียบร้อยโอ้โหบอลถึงลูกากูเมื่อไหร่เฉียดตลอดเลยเนี่ยฮะ
Kaku.
ถึงตลอดกล้องหลัง
And with that goal comes comfort.
หลวมนะฮะแล้วก็ยิงด้วยขวาเลยนะ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because they took themselves to get the ball from back to front, and they really came forward in numbers too.
สาม หนึ่งนะครับผม นะสำหรับเชลซีโอ้โห บอลถึงลูกากูเนี่ยน่ากลัวกองหลังมันไม่ได้ดีขนาด นั้น นะ กองหลังส เปอร์ไม่ได้ดีเพราะว่า
It was all very well thought.
จำเป็นหนึ่งโอ้โหจ่ายบอลอย่างนี้ยังเสียคิดดูดิ จ่ายมายังเสีย
So the lead now is two.
นะโอ เค กวยตาผม
It's a whole different ball game now, Peter, and it's a test of how they manage affairs from here.
ไม่จริงก็ ไม่แน่นะอาจจะสกอร์ นี้เลย นะ เปิดไปโอ้โหดัมเบเล่
Weighted pass.
ยืนงงอยู่เมื่อกี้โอ้โหติดเซฟอีกที
Kaku. Kaku!
นะฮะเปิดมาหลุดตลอด
Very well to get to that.
นะฮะ มา
Oh, that's a sparkling save.
กับลูกเปิดมุมกัน ต่อ ดัมเบเล่ยืนหลังไม่ไหววะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
นะฮะ ถ้าให้กองหลังยืนอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้นะ กวยตาผม มาที่ซีเยงฮะน่าจะโดนปัดอีกแล้วเนี่ย
Chance!
จับโอ้ย ไม่เข้าโอ้ยแตะข้างตัวเอง
It's hit the upright.
โอ้โห นะโอ้กองหลังสเปอร์เนี่ย ในเกมเนี่ยเนี่ยค่อนข้างที่แบบชุลมุนกันเหลือเกินนะครับ ชุลมุนวุ่นวายกันเหลือเกิน นะฮะมา จะโดนอีกไหม ซีเยครับผม น่าจะเปิดเข้าไปลูกนี้จับโอเค จะได้สวนกลับไหมมี ซอนฮึงมินอยู่ฝั่งนี้ ซอนฮึงมิน มาปาร์ฟาสมาที่แฮร์รี่เคน
And it's Kane.
ไป ไม่โดนไม่ได้ นะฮะลาเมล่าผม โอ้โหไม่มีใครวิ่งเลย กลับมาก่อนกลับมาก่อน มาที่ซอนฮะ ฝาก แทงถึงไหมไม่ถึงอีกนะครับผม ถ้าถึงก็น่าจะได้ยิงอยู่นะ นะโอดอยฮะ มาฝั่งนี้ ลูกากูอีกแล้วอ่าติดฟันฟัสแต่โอ้ก็ทำอะไรไม่ได้นะจริง ถึงจะติดแต่ก็เอาบอลลงมาค่อนข้างยากเล่นยาก นะฮะสเปอร์เชื่อมกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับผมมาโอเคเปลี่ยนตัวกันไหม มีตัวให้เปลี่ยนไหมปัญหา มันก็ได้อยู่นะ นะฮะลูคัสมูราต้องมาแล้ว ตำแหน่งนี้ลาเมล่าไม่ไม่ work เท่าไหร่ นะไม่ work เท่าไหร่ ไม่ค่อย work นะฮะได้เล่นประมาณนี้ว่ะ ประมาณนี้ว่ะ นะกล้องหลังจำเป็นเนี่ยคนนี้เลย กล้องหลังจำเป็น นะฮะ จะเล่นอย่างนี้ก็ ก็ไม่น่าได้นะครับผมก็ลองดูนะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มา ไม่มีอะไรจะเสีย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ต้องตีเสมอให้ได้นะฮะสำหรับสเปอร์ ไปครับผม มาฝั่งนี้ได้ไหมซอน ไปได้ รอเพื่อนแทงมา เรกลอนโหไม่ไหวจริงๆอะ ยังได้ทุ่มอยู่นะครับผมยังได้ทุ่มอยู่เบส player ไม่ไหว มาเล่นเร็วเล่นเร็วอย่ารอช้าเดี๋ยวเขาเข้าถึงตัว ฝาก ได้ไหม ซอนฮึงมิน เปิดเข้ากลางโอ้ยเปิดไม่ดีเท่าไหร่นะเอาลูคัสมูรามาอย่างงี้ ติดเซฟอีกติดบล็อกอีก ยังไม่ได้ฮะ มาจะโดนสวนอีกแล้วจะโดนสวนกลับอีกแล้วนะครับผมลูกากูคนเดิม เวเนอร์ลงมาแล้ว ลูกากู ลูกากูแทงมาฝั่งนี้ ซีเยกโอ้โหตัวแต่ละคนไปปั่นดีๆทั้งนั้นอะล้ำหน้าเหรอน่าจะล้ำหน้าโอ้โหแปดสิบสองนาทีตามไม่น่าทันนะครับผมสเปอร์ นะฮะสู้สุดใจจริงเกมนี้สู้สุดใจจริง มา ล้ำหน้าครับผมเมื่อกี้ฮะ ยาริส ดิวิสันซันเชสมา เฮริวิงมายืนหลังแม่งเลย ไปครับผม ขึ้นอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ตักส้นมาซอน ซอนให้คนวิ่งฝั่งนู้นวิ่งอื้อหือไม่ได้เคนวิ่งแล้วแต่จะแทงบอลไม่ทะลุฮะ ช่วยกันช่วยกันไอ้หนุ่มอาคสคิดสวย ให้ได้คีนลงมาเอาบอลเลยว่ะลูคัสมูราลงมาใหม่น่าจะสดกว่าเดิม สดกว่าคนอื่น ราวิคีนตรงกลางมีซอนโอ้โหไทยบอลกันอย่างนี้นะ ไม่ได้คือมันกลางมันไม่แม่นอะนะจ่ายบอลกันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลยเสียเยอะนะฮะ เสียบอลตรงกลางเยอะมันถึง ถึงพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ มาที่เมสันเมาส์โอ้โหโล่งๆเลยยิงลูกนี้ ไปไป โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม นะ full team สเปอร์ versus full team เชลซีนะก็จะไป สามหนึ่ง นะครับผมเป็นการจำลองแมตช์นะคืนนี้ถ้าจบสกอร์นี้ก็ไม่แปลก นะฮะเชลซีเป็นต่อค่อนข้างเยอะ นะครับผมก็เป็นลูกากูนะฮะ ยิงไปสองลูกคนเดียวนะครับผมเราไปดูไฮไลท์ดีกว่านะฮะเราไปดูไฮไลท์ดีกว่าอันนี้เป็นลูกของฮัสซันโอดอย assist นะฮะ ลูกากูยิงสวยลูกนี้บอกเลยว่าสุดจริงนะครับผม โอ้โหไม่คิดว่าจะเข้าด้วยซ้ำ นะฮะไม่คิดว่าจะเข้าลูกนี้สวยงามฮะ แล้วก็มีของร็อบบี้คีนโอ้โหลูกนี้ต่อบอล
That's it from us tonight. A very good evening to one and all.
กว่าจะได้ยิงนี่ก็นานนะนะ อืมอืมโอเค ต่อบอลกันสวยนะฮะไม่มีหรอกยิงกงยิงไกลอันนี้พลาดนะจริงๆควรจะเข้านะแต่ แหมไปโดนเบียดก่อน นะฮะ แล้วก็มีลูกไหนอีก ซีเอ็กครับผมปั่นโค้งแน่ๆ นะปั่นโค้งแน่ๆแน่ไปจับบอลพลาดนะครับผมเอ็นดับเบิลเล่ปั่นสวย นะฮะ แล้วมีลูกไหนอีก ลูกเดิมปะวะไม่ใช่ ฮัสซันอุดอยอีกแล้ว แทงมาถึงลูกกูเมื่อไหร่เนี่ยเรียบร้อยตลอดเลยว่ะประกอบตัวค่อนข้างห่างนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการจำลองแมตช์นะฮะคาราบาวครับเล่นกับ เอฟ ซี นะครับผมฟูลทีมสเปอร์ versus ฟูลทีมเชลซีนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.